ชีวประวัติหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี กรุงเทพมหานคร โปรดติดตามและรับฟังได้เลยนะครับ
สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติพอสังเขปของหลวงปู่โต๊ะนั้น ท่านเป็นชาวจังหวัดสมุทรสงคราม เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2429 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ปีกุล ที่บ้านคลองบางน้อย ตำบลบางพรม อำเภอบางคนที เป็นบุตรของนายพลอยกับนางทัพรัตนคร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาคนหนึ่งชื่อเฉื่อย ครั้งเมื่อยังเยาว์วัยได้เรียนวิชาหนังสือไทยที่วัดเกาะแก้ว ปากคลองน้อย ใกล้กับบ้านเกิดของท่าน เมื่อมารดาถึงแก่กรรม พระภิกษุแก้วผู้เป็นญาติบวชอยู่กับพระอุดรคณารักษ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพ พาท่านมาฝากให้อยู่กับพระอธิการสุข วัดประดู่ฉิมพี เมื่อครั้งที่ท่านอายุได้ 13 ปี พอเรียนหนังสือได้ถึงอายุ 17 ปี ก็ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดประดู่ฉิมพลี โดยมีพระอธิการสุขเป็นพระอุปัชฌาย์บรรพชา วันรุ่งขึ้นพระอธิการสุขได้มรณภาพ นายคล้ายกับนางพันธ์ซึ่งเป็นพี่ชายกับพี่สะใภ้ของพระอธิการสุข และมีบ้านอยู่ใกล้กับวัดประดู่ฉิมพี จึงเข้ามาอุปการะท่านต่อ จากนั้นได้ศึกษาพระธรรมวินัยกับพระอธิการคำเจ้าอาวาสพร้อมกับเรียนกรรมฐานกับพระอาจารย์พรหม โดยหลวงปู่โต๊ะมีความจำเป็นเลิศเลยครับ สามารถท่องพระสูตรต่างๆได้อย่างแม่นยำและว่องไว สนใจการเจริญสมาธิกรรมฐานอย่างมุ่งมั่น ความในข้อนี้พระอธิการพรหมถึงกับกล่าวไว้ว่า แทบทุกคืนจะเห็นสามเณรโต๊ะนั่งกรรมฐานเพียงลำพังในพระอุโบสถ มักชอบเก็บตัวเงียบๆ พูดน้อย แต่ช่างซักถามในข้อธรรมต่างๆ จนอายุครบ 20 ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วัดประดู่ฉิมพลี เมื่อวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2450 เวลา 15:30 น.มีพระครูสมณธรรม สมาทาน แสง วัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูอัครานุสิทธิ์ ผ่อง วัดนวลนรดิศ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูธรรมวิรัตเชย วัดกำแพง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ มีฉายาว่าอินทสุวรรณโน ท่านได้เล่าเรียนปฏิบัติทั้งทางคันธธุระและวิปัสสนาธุระ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนสอบนักธรรมชั้นตรีได้เมื่อปีพุทธศักราช 2455 และปีนั้นเองเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีก็ว่างลง คณะสงฆ์ได้แต่งตั้งให้หลวงปู่โต๊ะเป็นเจ้าอาวาสเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2455 ซึ่งขณะนั้นท่านมีอายุได้เพียง 26 ปีเท่านั้น แม้หลวงปู่โต๊ะเป็นเจ้าอาวาสท่านยังไม่ย่อท้อต่อการศึกษา ทั้งทางด้านคันถธุระและวิปัสสนาธุระ โดยได้ออกธุดงค์ไปศึกษากับ พระอาจารย์รุ่งวัดท่ากระบือ จังหวัดสมุทรสาคร และได้ธุดงค์ไปตามพื้นที่ต่างๆ ทั้งทางภาคเหนือ ภาคใต้ หลวงปู่โต๊ะเคยเล่าว่าครั้งหนึ่ง ตอนที่บวชใหม่ได้มีโรคระบาดเกิดขึ้นคือโรคไข้ทรพิษ หลวงปู่โต๊ะป่วยด้วยโรคนี้จนแทบเอาชีวิตไม่รอด ถึงเวลานอนต้องใช้ใบตองรองนอน จากนั้นจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้ามีชีวิตอยู่ขอให้จงเกิดนิมิตเห็นพระ ถ้าไม่มีชีวิตอยู่ขออย่าได้เห็นอะไรเลย และในคืนนั้นก็ปรากฏว่าหลวงปู่โต๊ะท่านได้นิมิตไปว่าหลวงพ่อบ้านแหลมได้มาประพรมน้ำมนต์ให้ จนกระทั่งรุ่งเช้าได้นำน้ำมนต์ที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ทางศีรษะครับ ก็นำมาฉันแล้วก็ประพรมอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมาก็ได้หายจากการเป็นโรคอย่างปกติ หลวงปู่โต๊ะมีอัธยาศัยงดงาม สุภาพอ่อนโยน มากด้วยเมตตากรุณา ยินดีสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่ผู้อื่น ไม่เลือกว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวย ท่านเป็นคนที่ซื่อตรงถ่อมตน ยึดมั่นในระเบียบประเพณี และมีความกตัญญูกตเวที ทั้งมีความภักดีในพระมหากษัตริย์ด้วย อีกประการหนึ่ง ท่านเป็นผู้ที่ขยันหมั่นเพียรและแน่วแน่ ตั้งใจทำสิ่งใดแล้วต้องทำให้สำเร็จจนได้ กิจที่ปฏิบัติเป็นนิจในแต่ละวัน จนตลอดชีวิตของท่านก็คือ ท่านจะตื่นตีสี่ขึ้นมาก็เจริญสมณธรรม จากนั้น8โมงเช้าก็นำพระภิกษุสงฆ์กับสามเณรทำวัดสวดมนต์ พอถึงช่วง4โมงเย็นจะออกรับแขกที่มาถวายสักการะ หรือมาขอบารมีธรรม หรือสนทนาธรรมกับท่าน จนกระทั่งเวลา6โมงเย็นจะนั่งบำเพ็ญสมณธรรมไปจนถึงราวๆ2ทุ่ม จากนั้นนำพระภิกษุกับสามเณรทำวัดค่ำ แม้หลวงปู่โต๊ะจะมีอายุมากขึ้น ท่านก็ยังบำเพ็ญสมณธรรมจนถึง4ทุ่ม ไม่ย่อท้อต่อทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น เนื่องจากความเสื่อมของสังขาร
เรียบร้อยเหรอ
ในวันพระครับ ท่านก็จะแสดงธรรมกับพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาเป็นประจำ และทุกวันพฤหัสจะมีพระภิกษุสามเณรจากวัดต่างๆ รวมทั้งท่านผู้ที่สนใจในการปฏิบัติธรรม มาขอฝึกปฏิบัติกรรมฐานเป็นจำนวนมาก นับว่าเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวอย่างยิ่งของคนทั่วไป และบุคคลใดที่ได้บารมีธรรม มักประกอบธุรกิจการงานรุ่งเรือง แม้แต่พระเถระผู้ใหญ่ โดยเฉพาะสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช ก็ได้มาพบปะสนทนาธรรมกับหลวงปู่โต๊ะ ตั้งแต่ครั้งสมัยที่ยัง เป็นพระศาสนโสพล จนถึงกราบอาราธนาให้หลวงปู่โต๊ะสอนกรรมฐานบรรยายธรรมอยู่เป็นประจำที่วัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งหลวงปู่โต๊ะท่านก็ยังอ่อนน้อมถ่อมตนทั้งที่พรรษาก็มากกว่า ผู้คนเริ่มรู้จักหลวงปู่โต๊ะมากขึ้นในช่วงที่ท่านมีอายุได้ 77 ปีถึง 78 ปี ตอนนั้น ท่านรับกิจนิมนต์ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกบ่อยมาก ไปนั่งปรกพิธีต่างๆในแต่ละครั้งก็ใช้เวลาถึง 3-4 ชั่วโมง พอเข้าพิธีจะนั่งหลับตานิ่ง ไม่ขยับเขยื้อนหรือเปลี่ยนอิริยาบถใดๆทั้งสิ้น ซึ่งหลวงปู่โต๊ะได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาหลายรุ่น และได้รับความนิยมจากพุทธศาสนิกชนและนักสะสมเป็นอย่างมาก หลวงปู่โต๊ะได้เล่าเรียนพระธรรมวินัยมีความรู้จนแตกฉานลึกซึ้ง และถือวิปัสสนาธุระเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตอันยาวนานจนกระทั่งถึงอายุ 94 ปี หลวงปู่โต๊ะท่านเป็นครูของสาธุชนทุกหมู่เหล่า เป็นที่เคารพบูชาศรัทธาเลื่อมใสของบุคคลทุกเพศทุกวัยทุกชาติชั้น นับตั้งแต่สามัญชนธรรมดาจนกระทั่งถึงพระมหากษัตริย์ แม้อายุพรรษาจะมากขึ้นเพียงใด หลวงปู่โต๊ะไม่เคยขัดศรัทธาต่อผู้ที่อาราธนาท่านไปงานกุศลต่างๆ มีการนั่งเจริญสมาธิภาวนา อำนวยสิริมงคลเป็นต้น ช่วงหลังท่านมีอาการอาพาธบ่อย เพราะสังขารก็มีอายุมากขึ้น โดยครั้งสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2524 ท่านมีอาการอาพาธเพราะอ่อนเพลีย ก่อนมรณภาพได้ 7 วัน ท่านลุกจากเตียงไม่ได้เลย แต่ยังพอฉันได้บ้าง แพทย์ต้องให้น้ำเกลือทุกวัน อาหารนั้นจะถวายเป็นข้าวต้มกับรังนก พอวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2524 ตอนเช้าพยาบาลได้มาถวายอาหาร เห็นแขนข้างขวาของท่านในบวม จึงกราบเรียนไปว่า แขนหลวงปู่บวมมาก ท่านได้แต่พยักหน้ารับคำแล้วฉันอาหารก่อนหลับตาพัก จากนั้นก็ได้ให้ออกซิเจนกับหลวงปู่เพราะท่านอ่อนแรงมาก จนกระทั่งเวลาราวๆ 9:45 น.หลวงปู่โต๊ะท่านก็ได้ละสังขารรวมอายุได้ 93 ปี 10 เดือน 22 วัน